มาสานกระติบข้าวเชือกไนล่อนนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะบี้สานปีกเป็ดเสร็จแล้วนะคะมาต่อกัน อี พี ที่ห้าสิบสามนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วก็เราก็สานต่อไปเรื่อยๆนะคะ หลังจาก อ่าสานปีกเป็ดแล้วเราก็จะมา ตรงตัวแล้วก็ใต้ท้องเป็ดแล้วก็มาหาขาเป็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วอีก แล้วอีกสามแถวนะคะ ก็จะเสร็จตัวเป็ดนะคะ อ่ะเรามาสานกันเลยค่ะ อ่ะและสลับเส้นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นพื้นนะคะ อ่ะมาต่อสีเหลืองกันค่ะ สีแดง อ่ะไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัดก่อน สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ นี่สานกระติบข้าวเชือกไนลอนค่ะ อ่ะพี่ขอต่อเชือกก่อนนะคะ วิธีต่อเชือกนะคะ แล้วก็เอาเชือกนี้วางไว้ แล้วก็เอามือกดทับนะคะ แล้วก็หมุนไปด้านหลัง ก็เอาตัวนี้ ทับไว้แล้วก็หมุนสองรอบนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอหมุนสามรอบแล้วกัน สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอตัดเชือกส่วนเกินออกก่อนนะคะ พอเราทำสีเหลืองเสร็จนะคะ เราก็มาสลับสีเขียวต่อนะคะ ขอต่อเชือกสีเขียวก่อนนะคะ เพราะว่าสีเขียวหมดพอดี อ่ะต่อเชือกสีเขียวนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมกับเหมือนต่อเชือกสีเหลืองนะคะ อ่ะ พี่ขอตัดเชือกส่วนเกินออกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำ อ่ะเสร็จทุกครั้งเนี่ย มีเชือกส่วนเกินเนี่ยเราก็ตัดออกนะคะ เพื่อจะได้สวยงาม อ่ะ มาต่อด้วยเชือกสีเหลืองนะคะ เราตำทำตัวที่สองนะคะ อ่ะ ขออภัยนะคะ ถ้าพูดผิดพูดอะไรนะคะ อ่ะ เรามาขึ้นตัวที่สองกันเลยค่ะ หยอง เออเออ อ่ะ ไม่ตรงนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนะคะ ทำให้มันครบนะคะ แล้วก็อ่ะ อี พี หน้า เพราะว่า ปี้อ่ะไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะ ก็ทำแค่สองตัวพอ คลิปก็จะประมาณ สิบสาม นาที สิบ ประมาณเนี้ย ถ้าคลิปยาวเกินไปก็อาจจะ อ่ะ ดูน่าเบื่อนะคะ เพราะว่ามันลายเดียวกัน คล้ายๆกันทำเหมือนกันนะคะ แต่ละตัวนี่ทำเหมือนกัน อ่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง smart Go ด้วยนะคะ อี พี หน้ามาต่อกันนะคะ อ่ะ แถวที่สองคือตรงใต้ท้องเป็ดนะคะ แล้วก็แถวที่ สามไปเรื่อยๆ สาม สี่ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเป็น อ่ะ เท้าเป็ดนะคะ ใต้ท้องเป็ดแล้วก็เท้าเป็ด นะคะ อ่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ มีคอร์สเรียนนะคะ โปรรับลมหนาวนะคะ ช่วงนี้อยู่ในโปร สี่เก้าเก้า นะคะ แต่ถ้า อ่ะ หมดโปรนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสี่เก้าเก้า นะคะ ใครที่เข้าอยากเรียนรู้ บี้สอนฟรีใน YouTube นะคะ แล้วก็ สอนมีคอร์สเรียนมีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าไปเรียนได้ที่ในกลุ่มปิดนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่บี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบี้จะพาเข้าห้องเรียนนะคะ หรือว่าถ้าใครยัง อ่ะ เป็นมือใหม่ยังไม่มีทุนหรือไม่มี อ่ะ ตังเราก็สามารถเข้าไปเรียน ในช่อง YouTube ช่องนี้ได้ค่ะ บี้จะ ทำเป็น playlist ให้สำหรับมือใหม่ที่สานกระติบข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม อ่ะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ อี พี ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ